สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ คลิปนี้มาแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์หรือว่าจุลินทรีย์นะครับที่จะ ใช้ในการทำ น้ำหมัก นะครับ เป็นสารเร่งนะครับหรือว่าพอดสองนั่นเองนะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมซื้อมานะครับไบโอนิกสองนะครับมันก็คือสารเร่งพอดสองนั่นแหละ นะก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ อยู่ห่างไกลกับเกษตรจังหวัดนะครับ และว่าชอบทำน้ำหมักชีวภาพก็ หาซื้อได้นะครับใน Shopee หรือไม่ก็ Lazada นะครับซองหนึ่งก็ประมาณหกสิบบาทนะครับซองหนึ่งเนาะ ก็ สำหรับ ใครที่ทำเกษตรอินทรีย์นะครับหรือ ปลูกผักสวนครัวนะครับไว้ข้างบ้านแล้วก็ไม่อยากใช้สารเคมีเนาะ ก็แนะนำเป็นน้ำหมักนะครับน้ำหมักชีวภาพซึ่งด้านหลังซองเขาก็จะมี วิธีการทำอยู่นะครับ นี่นะครับสูตรน้ำหมักปลาหรือหอยเชอรี่นะครับใช้เวลาหมักยี่สิบเอ็ดวัน นะครับก็ด้านล่างก็จะมี นี่ใช้หอยเชอรี่หรือว่าเนื้อปลาเนี่ยเท่าไหร่อัตราส่วนชัดเจนมากนะครับ ส่วนที่สองก็คือจะเป็นสูตรน้ำหมักผลไม้นะครับใช้เวลาเจ็ดวัน นะครับก็จะมีวิธีการทำนะครับผักผลไม้สี่สิบกากน้ำตาลสิบ น้ำสิบพอดสอง หนึ่งซองนะครับก็สามารถ หาซื้อได้นะครับ แต่ถ้าว่าเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ใกล้กับเกษตรจังหวัดนะครับก็ลองเข้าไปเบิกดูนะครับในส่วนของ ซูเปอร์พอดสองนะครับหรือว่าพอดหนึ่งอะไรก็ตามนะครับเขาให้ฟรีนะครับถ้าว่าที่ เกษตรจังหวัดหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะแต่ว่าเกี่ยวกับเกษตรอะนะครับ ผมเคยเข้าไปเบิกแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่ค่อยประทับใจกับการบริการสักเท่าไหร่นะครับก็คือเขา สอบถามข้อมูลแบบว่าเยอะ นะครับการเบิกค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะผมไปในช่วงก่อนโควิดนะครับหลายปีมาแล้วเนาะ ก็การเบิกค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับในจังหวัดที่ผมไปเบิกมานะครับผมก็เลยแบบไปครั้งเดียวนะครับแล้วก็ไม่ไปเบิกอีกเลยนะครับที่เหลือก็สั่งซื้อเอานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบทำปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักนะครับสำหรับปุ๋ยหมักเนี่ยต้องใช้เป็น ไบโอนิกหนึ่งนะครับอันนั้นจะเป็นการทำปุ๋ยหมักนะครับไบโอนิกสองก็จะทำในส่วนของน้ำหมักนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสนะครับจะมา ทำปุ๋ยหมักแล้วก็ใช้ในส่วนของไบโอนิกหนึ่งให้ดูด้วยนะครับอันนี้ก็ มาทำน้ำหมักปลานะครับก็เดี๋ยว ว่างๆนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปดูนะครับว่าน้ำหมักปลาที่ผมทำนั้นเป็นอย่างไรนะครับมีส่วนผสมอะไรบ้างซึ่งผมก็เคยทำคลิป เอาไว้ลงไว้ให้ดูแล้วนะครับ ในส่วนของวัตถุดิบในการทำน้ำหมักปลานะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับว่างๆเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับ คลิปนี้มาแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ที่ เพื่อนๆที่ชอบทำเกษตรอินทรีย์นะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เอามาหมัก นะเป็นจุลินทรีย์ตัวดีนะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่ได้รับ การไว้วางใจนะครับ จาก กรมเกษตรนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ หาซื้อได้นะครับใน Shopee Lazada หรือ TikTok น่าจะหาซื้อได้อยู่ราคาซองหนึ่งก็ หกสิบ บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ห่างไกลนะครับกับ เกษตรจังหวัดไหมนะครับ น่าจะเกี่ยวกับเกษตรจังหวัดนะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อสั่งซื้อได้นะครับเผื่อที่ว่าการเดินทาง ไปเกษตรจังหวัดนั้นมัน ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ก็ลองหาซื้อดูนะครับ หกสิบ บาทก็ ทำน้ำหมักได้ตั้ง หนึ่งร้อยลิตรถึงห้าสิบลิตรห้าสิบถึงหนึ่งร้อยลิตรนะครับหนึ่งซองเนี่ยใช้ได้เนาะก็น้ำหมักห้าสิบลิตรหรือว่าร้อยลิตรเนี่ย ถือว่าใช้กันยาวๆนะครับ ลงทุนหกสิบบาท ได้น้ำหมักที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ฝากไว้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ